โอ้ยเดินไม่ดูทางเลย
เอาน้องโบขอโทษ
สวัสดีค่ะพี่
โอ้นี่ตั้งใจไปหานะแต่ไม่รู้ว่าเอ้ยไม่รู้คิดอะไรอยู่มองไม่เห็นเลย
เป็นอะไรอ่ะ
เคยอยากจะทำหน่อยนะ
ว่า
ทำยังไงเขาเหมือนน้องโบได้อ่ะ
พี่มาอยู่เมืองไทยนานยัง
อ๋อก็ประมาณอ่ะ2 ปีครับ
โอ้โหนี่ไม่รู้จักเหรอสบู่ตัวดังสบู่ KB สบู่ระเบิดขี้ไคล
แล้ว
ดำตรงไหนฟอกตรงนั้นคอดำรักแร้ดำข้อศอกดำตาตุ่มด้านหัวเข่าดำนี่ฟอกไปเลยพี่ขาวช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วก็เป็นสบู่ตัวแรงระเบิดขี้ไคล
แล้วผมจะใช้ตรงไหนครับ ดูตัวเองดำตั้งตัวเลยยกเว้นฝัน
ใช้ได้พี่ฟอกได้ฟอกได้ฟอกไปเลยหอมแล้วฟองเยอะด้วย
มันจะช่วยเหรอ
เอาไหมเนี่ย ช่วยสิพี่ อยากได้ปะอยากได้ตอนนี้เขามีโปรอยู่นะคะทุกคนมีโปรอยู่3ก้อนปกติแม่ค้าเขาขายอยู่ที่700กว่าบาทนะ3ก้อนอ่ะ
โอ้ อยากได้ดิอยากได้ โอ้มันเป็นเกิน
นี่ไงเขาจัดโปรอยู่ตอนนี้นะคะคนค่าใครอยากได้นะคะ3ก้อนแค่199บาทเท่านั้นค่ะฟังไม่ผิด3ก้อนแบบนี้199บาทใครอยากได้นะคะรีบกดในตะกร้าตอนนี้เลยเพราะว่าแม่ค้าเขาจะปิดโปรแล้ว รีบเลยนะคะรีบไปกดตอนนี้เลย
199 บาทเลย
199บาท
โอ้โห
อย่างพี่จะต้องทั้งโรงงานเลยหนูว่า
ผมขออันนี้ได้ไหม
ไปกดเอาดี
เอา
ไปแย่งกันกดเอา
ให้ไปแย่งกันกดที่ตะกร้า
ใช่เนี่ยกดที่ตะกร้าเลยแย่งกันกดเลยเพราะว่ามันจะหมดโปรแล้ว
แล้วตะกร้าอยู่จังหวัดไหนอะ
จบคลิปให้หนูด้วยหนูปิดไม่ลง
กดที่ตะกร้าซาบุซุซอร์